แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 3 นะคะกรกฎาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นวันหยุดพักผ่อนของพี่น้องหลายท่านคิดว่านะวันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์นั้นเป็นวันครอบครัวนะคะจะได้อยู่กับครอบครัวแต่ยังไงแล้วนะคะเขาบอกว่าจะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะคะโอเคไหมคะพี่น้องค่ะน่าพูดแบบนี้นะคะเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะในวันนี้ก็มาทำนายดวงรายวันกันนะคะ พี่น้องคะประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะพี่น้องคะนะตอนนี้ป้าหมอเปิดคอร์สออนไลน์นะคะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะ นะหลักสูตรนะ18 ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีแถมนะคะในการอ่านตัวเลขนำโชคจากไพ่ยิปซีนะคะฉบับแบบฉบับป้าหมอนะคะค่อนข้างจะชัดเจนแม่นยำด้วยนะคะในหลักสูตรนี้พี่น้องท่านไหนที่นะคะสนใจก็ทัก ID Line มาก็แล้วกันนะคะส่วนพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะเลขนำโชคนะคะในเลขนำโชครายวันหรือว่าเลขนำโชคนะคะในส่วนของรัฐบาลก็แล้วแต่นะคะ ID Line นะคะทัก ป้าแดงไปได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะในกลุ่มฟรีนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ เอาละนะคะมาทำนายดวงรายวันกันเนาะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีเงินเข้ามือและในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของเครดิตดีนะคะจะช่วยเหลือจะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการงานเด่นนะคะเลื่อนเป็น step เลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะเพราะบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มดีขึ้นนะเดือนใหม่นะชัดเจนขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนละค่ะนะและก็โชคดีนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเจอคนที่ใช่หรือเกิดรักหวนในกรณีที่ก่อนหน้านี้อาจจะผิดอกผิดใจหรือว่าจากคนรักนะคะเก่านะแล้วก็หวนกลับมาคุยกันใหม่ฉะนั้นแล้วทำนายนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยดีในเรื่องเงินก็ดีดีในเรื่องงานก็ดีและก็ดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะคะรู้สึกว่าจะดีหมดเลยทักดีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะนะถ้าทักดีก็บอกว่าดีค่ะเนาะจะบอกว่าไม่ดีมันก็ไม่ใช่เนาะแต่ยังไงแล้วเราก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ และก็ถ้าถามเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้มาจากไหนนะคะก็มาจากพาหนะของเรานะคะถ้าพาหนะของเรานะก่อนหน้านี้ซ่อมเขาหรือเสียเงินหนักๆไปกับเขานะคะเขาจะให้โชคลาภเรานะคะก็คือเลขทะเบียนรถนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้มีเลข58นะคะและก็46ค่ะ5846ค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะก็มีปัญหาตึงเครียดในเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะก็คือมีในลักษณะของการว่าหาเงินไม่ทันนะคะหาเงินเข้ามาไม่ทันหรืออย่างไรนะแล้วก็เกิดความเบื่อความเซ็งในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดว่ารอเงินนะคะก็จะมีเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินขายของดีขึ้นมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ก็อย่าได้กังวลส่วนสิ่งที่จะต้องรอนะคะในกรณีที่มีความรักความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยนะคะน้อยๆกันอยู่ก็บอกว่ารอนิดนึงนะรอให้แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยไม่เราหรือเขา นะคะให้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเนาะถ้าในลักษณะแบบนี้ทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ถึงกับว่าแตกหักค่ะแต่ว่าให้อยู่กับตัวเองก่อนนะคะไกล่กรองนะคะ หมายถึงว่ากรองก่อนว่าจะอยู่กันรอดไหมนะจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าต้องรอหรือให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะ ทำนาย2เรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้เด่นๆค่ะแล้วก็เลขนะคะมาจากไหนเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากบริวารนะคะซึ่งเป็นคนบอกกล่าวแนะนำนะตัวเลขนี้ที่นำโชคนะ ในวันพรุ่งนี้นะได้ลงทุนลงหุ้นหรืออย่างไรได้ ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะในเรื่องของเลขนำโชคนะคะและตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข64นะคะและก็39ค่ะ64 39ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารได้เงินค่ะได้เงินนะก่อนหน้านี้ได้เงินนะในวันพรุ่งนี้ก็หมุนออกทันที <laughs> นะคะพี่น้องขาดีกว่าไม่ได้เนาะแล้วก็ฝืดเห็นไหมคะนี่ได้เงินมีความรู้สึกว่าฝืดโดนเบียดเบียนนะคะหรือรายจ่ายเยอะหรือปัญหาหนี้สินหรือในส่วนของบริวารนะคะบั่นทอนเงินของเราออกไปฉะนั้นแล้วก็อย่าเครียดให้มันมากนักนะคะรู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนก็แก้จากตรงนั้นนะคะระมัดระวังในเรื่องของการเงินเนาะแต่ยังไงแล้วการเงินนั้นมีความรู้สึกว่าเข้ามาจริงๆนะคะแต่ว่าเห็นไหมคะจัดการอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่น้องวันอังคารแล้วรู้สึกอึดอัดกดดันตัวเองติดตามยังไงไม่รู้นะคะในเรื่องการเงินทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้วก็ให้ใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องจ๋าเนาะว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ค่อยแกะค่อยๆแก้ไปในเรื่องเงินเนาะมันเป็นปัญหาโลกแตกนะคะสำหรับเรื่องเงินเนี่ยนะแล้วก็ทุกผู้ทุกนามฉะนั้นเราต้องมีสติเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะระมัดระวังเรื่องสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องจ๋านะดูว่าจะไม่โอเคสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูนะคะตัวเลขนำโชคเนี่ยก็บอกว่ามาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข92นะคะแล้วก็58ค่ะ92 58ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลาง วันบ้างสำหรับพุธกลางวันนั้นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งดีเนาะแต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะ2เรื่องนะ ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องนะถ้าใครทำงานก็ในไซต์งานได้ด้วยนะในบริเวณที่ทำงานได้ด้วยระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุเนาะมันอาจจะไม่มากมายนะแต่ว่าเราระมัดระวังเอาไว้ก็จะดีค่ะและก็ระมัดระวังเรื่องของการจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะเห็นไหมนะดูว่าบริวารจะทิ้งภาระให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันหน่อยค่ะไหนไหมและเราจะต้องรับตอบแทนหรืออย่างไรนะคะอึดอัดนะอย่างนี้แต่ยังไงแล้วก็ต้องทนนะว่าอย่างนั้นนะในส่วนของบริวารในส่วนของครอบครัวของพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะบางท่านนะในส่วนคนรักนะบุตรหลานเนี่ยยังคงช่วยเหลือพี่น้องอยู่นะคะก็รู้สึกว่าจะไม่โดดเดี่ยวนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวัง2เรื่องหลักๆละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะค่ะส่วนเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่ ขอพรนะคะ มาจากองค์เทพที่เรานับถือนะคะหรือสิ่งที่เรานับถือนะอย่างนั้นนะครูบาอาจารย์นะจะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพระนี่ไหมคะครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะพี่น้องจ้ะค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารค่ะโทษพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเนาะมีเลข5 1 6นะคะแล้วก็0ค่ะ 160ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นเป็นแบบไหนนี่อารมณ์เป็นเด็กๆนะคะอารมณ์เป็นเด็กๆนะ in love in love สำหรับบางท่านนี่ นะคะเจ้าชู้เล็กๆมีสนงเสน่ห์ในวันพรุ่งนี้ นะคะ ก็โอเคมีโอกาสนะคะ ปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยปรับให้ดีขึ้นนะ นะในส่วนของตำแหน่งงานก็เหมือนกันนะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ปรับให้ดีขึ้นนะคะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะแต่ยังคงอยู่ในที่เดิมๆมาว่าอย่างนั้นนะคะหรือยังคงทำงานวนไปนะยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าดีนะดวงดีเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนี่ยดีนะมีโชคลาภด้วยอะไรด้วยนะฉะนั้นนะไม่ได้อวยแต่พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแต่ดีจริงๆนะเอาว่าอย่างนั้นค่ะโอเคเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะ เลขนำโชคให้เลขอะไรคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนรักนะบุตรบริวารหรือเด็กที่อายุน้อยกว่าเราค่ะนะเป็นตัวเลขนำโชคของเราในวันพรุ่งนี้และเลขหน้าไพ่ให้เลข12นะคะและก็14ค่ะ12 14ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะรู้สึกว่าอ้วนอ้วนท้วนนะคะอ้วนท้วนกินดีอยู่ดีอยู่นะคะและในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะในส่วนของบริวารนะในส่วนของหุ้นส่วนบริวารหรือคิดที่จะหุ้นส่วนลงทุนลงหุ้นหยุดไปก่อนจะดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพักผ่อนก่อนในวันพรุ่งนี้อย่าเพิ่งคิดกันนะคะแต่บางท่านก็อาจจะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆนะมีไอเดียเนาะนะยกเว้นการ ยกเว้นการลงทุนลงหุ้นนะคะพี่น้องค่ะนะมันไม่โอเคในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของบริวารก็นะคะบริวารมีความรู้สึกว่าหักหลังเราหน่อยนึงนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนะคะแล้วก็ ประเภทในลักษณะของว่าถ้าใครมีลูกน้องอ่ะรู้สึกว่าจะใส่เกียร์ว่างอะนะคะงานเยอะแยะมากมายเคลียร์ไม่ทันนะและก็หมายถึงว่าไม่ค่อยทำงานนะยุ่งอีรุงตุงนังว่าอย่างนี้นะคะยังไงแล้วพี่น้องก็จะต้องเป็นราชาไม้เท้าใช้ความรักความเมตตามอบหมายงานเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะโอเคค่ะอ่ะมาดูนะคะตัวเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ได้มาแบบฟุกๆเป็นตัวเลขนำโชคของเราที่ได้มาแบบฟุกๆนะคะไม่มีเฉพาะนะคะ ซื้อหรือลงทุนเลขไหนเลขนั้นก็จะนำโชคให้เราว่างั้นค่ะในวันพรุ่งนี้นะ และก็มาดูเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1 3นะคะและก็55 13 55ค่ะพี่น้องวันพุธกลาง 1 3 5 5 1 3 5 5พี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะในวันพรุ่งนี้ดูว่ามีพลังเหมือนเด็กๆนะคะพี่น้องจ๋านะอารมณ์ร้อนไปหน่อยระมัดระวังส่วนในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะตอบโจทย์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะมีความมั่นคงได้คำตอบได้เงินเข้ามือนะคะเงินมากมายก่ายกองคือพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องเงินโอเคได้คำตอบนะคะเรื่องของกิจการก็ดีนะคะพี่น้องจ๋านะถือว่าโอเคมากค่ะในวันพรุ่งนี้และได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันศุกร์ถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้ทุกเรื่องค่ะและเลขหน้า เลขนำโชคให้เลขอะไรเป็นเลขเกี่ยวข้องกับตัวเองค่ะพี่น้องคะเนาะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข10นะคะแล้วก็43ค่ะ1043ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในหัวนะคะมีโปรเจกต์งานเยอะแยะมากมายค่ะในวันพรุ่งนี้ถ้ามีพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และก็เกี่ยวกับกฎหมายพี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะแล้วก็มีปัญหาเก่าๆวนกลับมาให้พี่น้องวันเสาร์แก้ไขนะไม่เป็นไรค่ะอย่าจิตตกนะคะค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปทีละบินนะคะยังไงแล้วรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะได้ข่าวดีจากทางไกลนะคะใครที่ขายของก็จะมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์บางท่านก็อาจจะออกเดินทางได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้นะเจรจาก็สำเร็จอยู่อย่าได้จิตตกนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะอ่ะเลขนะคะนำโชคมาจากไหนเนี่ยบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากการคำนวณของเรามาจากความฝันของเราเป็นหลักถ้าเราฝันเห็นตัวเลขเลขนั้นคือเลขนำโชคนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละเลขหน้าไพ่ให้เลข71นะคะแล้วก็53ค่ะ7153ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ย้ำเสมอค่ะชีวิตของเราต้องสู้นะคะต้องสู้เท่านั้นนะคะไม่สู้จะไม่ชนะนะคะเราจะเป็นผู้แพ้ตลอดถ้าเราไม่สู้นะคะพี่น้องนะ สวัสดีค่ะ